สวัสดีครับสวัสดีชาวฝั่งคลองหรรษา channel ทุกท่านฮะ วันนี้เรามาเกี่ยวข้าวเพื่อนโกย นะครับเพื่อนโกยวันนี้เกี่ยวข้าวทำไมถึงรีบเกี่ยวครับ
หนีน้ำครับ น้ำเยอะจัด
โอ้ เมื่อคืนกี่เครื่องครับสูบน้ำ
สี่เครื่องครับ
โอ้ดูครับสี่เครื่องครับสูบน้ำ
พิสูจน์ได้ดู
ดูครับดูครับดูในนานะครับตอนนี้ นี่เราเกี่ยวมาถึงสองคันนะครับ วิชาการช่างไทยเจริญ ข้าวพันอะไรครับ เออข้าวพันอะไรครับ
หอมแป๊ด
หอมแป๊ดครับ แป๊ดเลยครับน้ำท่วมครับ ตอนนี้น้ำท่วม
โอ้ตะปุ๋ยมาใส่ดิ
ตอนนี้ลุยลมครับรถเกี่ยว
อะไรนะ ตอนนี้ใส่ปากไปเลย
อะไรวะ
เดี๋ยวให้พี่ตุ๋ยมาก็ใส่ปากไปเลยก็ได้มั้ง
เนี่ยมาเคี้ยวเกาะหน่อยเดียวเนี่ยเกาะตะปลายมัน เคี้ยวเกาะเกาะตะปลายมันหอบ
ป่า มกเลย อ่าวันนี้ไทย ตู้แอร์ครับ เกี่ยวข้าวหนีน้ำ
ไปจะใส่รถพี่ตุ๋ย
ที่ บึงสามัคคี ทุ่งสนุน
โหกระดาษข้าวดีน้ำไหมเนี่ยรูไหล
เดี๋ยวดูครับดูข้าวไหลครับโอ้โหใครเกี่ยวหนีน้ำครับอายุยังไม่ได้นะเนี่ย เดี๋ยวดูรถเกี่ยวครับ ครับโดยเสียตุ๋ย รถเกี่ยว อันนี้อุ้มสามเกียร์นะ
แดดเลยเนี่ย
ห่อนเลย ว่าจะว่าเสือแขนยาวซักไม่ได้ใส่มาสักตัวเลย ซักมัดเลย ครับ
เฮ้ยโผล่เลยเฮ้ย
ตอนนี้ข้าวโผล่แล้วครับ
อันนั้นเดียวไง
จะได้ไล่ละเกียนกันไหม ดูครับขนาดข้าวหนีน้ำนะครับเนี่ยโอ้ดูน้ำในนานะฮะ
เฮ้ยคันไทยโผล่แล้ว โผล่น้อยๆอะนะ
ไทยเจริญ สองพันเนี่ยวะนะ
สองพันสิบสาม
สองพันสิบสาม ซุปเปอร์เสีย ขับโดยพี่ละไม เด็กรถโดยไอ้อะ นี่เพิ่งทำปากมาใหม่เลยครับสีสวยเลยครับปากไทยเจริญ อ่า
อยากได้รถเกี่ยวข้าวหนีน้ำบอกเรานะครับ
ครับได้ครับ
เกี่ยวสามยำเจ็ด
<laughs> เหลือปล่อยให้เป็ดนะครับ
เป็ดยังร้องไห้ไม่รู้จะกินอะไร
เหยียบทิ้งหมดแล้ว เมื่อคืนสูบน้ำสี่เครื่องนะครับ สูบแล้วก็เช้านี่ก็เกี่ยวเลย
โอ้มึงเอารถไปจอดขวางกูจะออกไหนวะน่ะเฮ้ยต้องมาได้ดีวะ
มาได้เรามาได้ ทีนี้ไม่ได้รีวิวรถเกี่ยวให้ดูเลยนะครับ อันนี้ตู้แอร์นะครับผลิตโดยช่างตุ๋ยครับผลิตเองฮะ มาแล้วครับตอนนี้
เฮ้ยมึงออกไปแล้ว หอบไปรถไปหอบไป